วิ่งจริงด้วย นู่นน่ะวิ่งประบานเลย เฮียเป็นฝูง ปลามาจากไหนวะ ปลาวิ่งเป็นฝูงเลย เนี่ยต้องมีปลาหมดเลยเนี่ย ปลามาจากไหน โอ้ยตีไม่ตรง ปลาอะไรกันมันลบวิ่งกันมู่เลย น้ำฝนเมื่อคืนนะครับฝนตก ทำไมตีขึ้นแต่บนบก ไม่ตายเถอะโรบิน <coughs> โอ้ย โอ้ กัด กัดละคาย มีปลานะเนี่ยไม่ใช่ไม่มี สวยงาม เฮ้ย โอ้ยโดน โดน ใสสวย อึบ นี่ มีปลาผมบอกแล้วมันมีตัว มันวิ่งอยู่ <laughs> ตื่นเต้นอะตีหมาเนี่ย ตีไม่ตรงนะดูสภาพน้ำดิน้ำมันไหลอะปลามันขึ้นมาจากคลองอะ น้องกลับไปพี่หน่อย โอ้โห เอาคันเก่ามาตีนะครับตีไม่ค่อยตรงครับคันมันสั้นแล้วก็นานๆหยิบนะครับโอ้โห ตีออกซ้ายออกขวา ดี ผอมไปหน่อยครับแต่ว่าเก็บไปก่อนครับยุคลุงตู่ แรปเตอร์นะครับ ตีไม่ค่อยตรงแบบว่าโอ้โห ตอนแรกที่มาทีแรกคือเห็นมันวิ่งวิ่งไปครับก็จอดรถดูนะครับแล้วเห็นปลามันวิ่งครับคือ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ ปลามันมาจากไหนแต่ว่า ดูสภาพหมายซะก่อนครับเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับปลามันก็เลยขึ้นมา นี่ครับผลพลอยได้ที่ไม่ใช่ทีเล็กแรปเตอร์นะครับ ชื่อเหยื่อก็ร้อนๆแล้วงงหมดแล้วตอนนี้ <coughs> นี่ครับ ของมันต้องมีนะครับก็ ใครที่ต้องการจะใช้นะครับก็ เหยื่อน่ะมีวางขายทั่วประเทศนะครับก็หาซื้อตามร้านวอตกปลาได้เลยนะครับก็ ใครที่ ไปดูร้านแล้วไม่มีอยากแนะนำร้านก็แนะนำได้นะครับก็ฝากด้วยครับฝากแนะนำด้วย ในเพจของบอลลัวนะครับ ก็ ฝากให้ร้านติดต่อที่ บี พี โอ ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ โอเคครับผม ตัวเล็กใบเคาะนะครับเนี่ยครับ เหยื่อใช้งานได้ดีนะครับบอกเลยคำเดียว โอเคครับผม กับหมายธรรมชาติ <laughs> สุดยอดครับผม